สวัสดีครับทุกคนวันนี้ไมกี้จะมาแนะนำกล้องวงจรปิดนะครับ Arenti GO1 นะครับสำหรับพ่อพ่อแม่แม่นะครับท่านไหนที่มีลูกนะครับเราเอาไปส่องลูกเราได้ทุกคนเลยนะครับมาพร้อมกับระบบแผงโซลาร์เซลล์ในตัวนะครับมีแบตเตอรี่ในตัวด้วยนะครับสามารถดูได้ 30-60 วันนะครับมีระบบกันน้ำในตัวนะครับมีระบบ IR นะครับเปิดปิดไฟตอนกลางคืนได้อัตโนมัตินะครับ และยังมีระบบแจ้งเตือนอัตโนมัตินะครับเวลามีสิ่งผิดปกตินะครับความชัดทั้งกลางวันกลางคืนคมชัดมากๆนะครับระดับ 2K เลยนะครับทุกคนและยังสามารถพูดโต้ตอบกันได้นะครับ2ทิศทางเลยนะครับ ออนไลน์ผ่านมือถือได้ทั่วโลกเลยนะครับทุกคนนี่นะครับภาพคมชัดมากๆเลยนะครับทุกคนดูนะครับสามารถซูมได้เลยนะครับทุกคนดูเห็นไหมครับซูมได้นะครับมีฟังก์ชันอัดวิดีโอนะครับทุกคนอัดวิดีโอถ่ายภาพไมโครโฟนนะครับพูดเสียงดังนะครับ auto นะครับเราสามารถปรับได้นะครับจะภาพเป็น Quarter HD หรือว่า SD นะครับเราปรับได้หมดเลยนะครับทุกคนนี่นะครับไมกี้แนะนำเลยใช่ไหมลูกนี่ไมกี้แนะนำเลยครับทุกคนสำหรับกล้อง Arenti GA1 ตัวนี้นะครับสามารถดูออนไลน์ได้ทั่วโลกเลยนะครับทุกคนอย่าลืมไปสั่งซื้อกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ